สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> 자, 오늘 어떤 부분을 조금 좀 하고 싶으세요?
คิดว่าเป็นช่วงแก้มกับเหนียง
음,
이중턱이랑 볼 도
그 돌 쪽에
แล้วก็มันจะมีร่องแก้มตรงนี้ด้วย
네. 그리 고 발자 좀 꺼져 있는 부분이 있 어 서
살짝 좀 꺼져 있 고, 아, 네, สวัสดีครับ <laughs> 그래요. 자, 거울 한번 보시겠습니다.
เดี๋ยวดูกระจกนิดนึง
거울 뒤에 있어? 이렇게 울세라는 리프팅 레이저 중에서 지금 나오는 리프팅 레이저 중에서는 효과가 제일 좋은 거예요. 그 한 써마지예요. 써마지라고 비슷한 그런 건데 효과가 많이 아프세요?
เจ็บมากไหม
좀 뜨겁죠? 예, 이게 통증 이렇게
ขึ้นเยอะมาก
많이 올라갔다.
많이 올라갔죠. 그래서 이제 울세라랑 올리지오를 좀 같이 해준 거예요. 네, 울세라, 올리지오 한, 울세라랑 올리지오 한 울세라 400샷, 올리지오 한 600샷 정도 좀 하시는 게 표준이에요.
ไม่เจ็บใช่ไหม เจ็บป่ะ안 아프대요.
시작했어요? 자, 거울 한번 잠깐 보시고 이제 끝나셨고,
ดูในกระจกนิดนึง
네, 약간 이렇게 돼요. 네, 모양 괜찮으세요?
ชอบทรงปากไหม
괜찮은 것 같아요?
ชอบชอบคือตอนแรกคือมันตรงนี้มันจะแบบว่าไม่ค่อยเท่ากันตอนนี้คือแบบเท่ากัน
อืม
ความรู้สึกหลังทำนะคะ ก็บอกเลยว่ารู้สึกดีมาก เพราะว่า
ปกติเราเป็นคนที่มีร่องแก้มตรงนี้แล้วพอเริ่มอายุเยอะขึ้นอะไอ้ร่องแก้มเนี้ยมันก็ลึกลงไปอีกแล้วมันทำให้เราดูแบบมีอายุดูแบบว่าเออแบบเอ้ยอายุมากกว่าจริงตัวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอแบบหมอเติมฟิลเลอร์เข้าไปตรงเนี้ย คือก็จะเห็นเลยอะว่าร่องตรงเนี้ยมันตื้นแล้วมันหายไป แล้วบวกกับที่ทำอัลเทอร่ากับโอลิโก้ด้วยอะมันทำให้ผิวอะกระชับขึ้น แล้วก็มันยกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังทำเลย แล้วมันก็จะยกขึ้นไปอีกเนาะหลังจากแบบเดือน2เดือนอะไรเงี้ย ก็ถ้าถามความประทับใจของวานะอย่างแรกเลยคือ คุณหมอน่ารักมาก คุณหมอใจดีมากๆนะคะ ชวนคุยตลอดเวลา
ทำนี่แกก็จะโอ้คุยนั่นคุยนี่คือแบบทั้งที่แบบเราก็เออไม่ได้ภาษาเกาหลีที่จะคุยกับคุณหมอได้นะแต่แกก็พยายามที่จะชวนเราคุยคุยนู่นนี่นั่นแล้วก็
ทางที่คลินิกก็มีล่ามภาษาไทยนะคะ โดยตรงทำให้เรานี่รู้สึกสบายใจมาก เพราะว่าก็เหมือนแบบมีคนไทยอยู่ด้วย
คอยพูดคอยแปลคอยอธิบายนะคะซึ่งทำให้เราอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเออได้รับความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเออ process นี้เขากำลังทำอันนี้นะเออเขากำลังทำอันนี้นะเราก็คือเข้าใจทั้งหมดที่หมออธิบายเลยค่ะแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกๆคนนะคะน่ารักมากๆค่ะเรียกว่าเป็นกันเอง
ก็ให้คำปรึกษาอย่างแบบว่าตรงจุดมากจริงๆ ประทับใจมากเลยค่ะณจุดนี้ เฮ้ยมันแบบมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด คือตอนแรกไปนี่คือกลัวมากว่าแบบเฮ้ยมันเจ็บแน่เลย มันแบบโอ้โหหมอจะแบบมีใช้ขงเข็มนู่นนั่น บอกเลยว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด คือหนึ่งคือหมอฉีดยาชามาทำให้เราบรรเทาได้เยอะมาก บางจุดนี้แทบจะไม่รู้สึกเลย บางจุดนี่อาจจะมีจี๊ดๆเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดจริงๆ พูดเลยว่ากลับมาแน่นอน เพราะว่ายอมรับเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ฉีดฟิลเลอร์ ก็ แต่ว่ารู้สึกดีมาก แล้วก็คือคุณหมอใจดีมาก แล้วก็มือเบามาก
ก็รู้สึกว่ามันได้ถูกเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไปอะคือแบบปกติหน้าเรามันมีปัญหาตรงส่วนนี้นี่นี่อย่างละนิดอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดใหญ่ๆแต่ว่าพอมันถูกเติมเต็มด้วยการทำทรีทเมนต์แบบเนี้ยเออมันทำให้เราแบบดูดีขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมแบบครั้งใหญ่ๆหรือผ่าตัดอะไรเงี้ย
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ถ้าต่อไปนี่คงต้องมาทำตลอด เพราะว่ามันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมากๆเลย